สนับสนุนโดยมาม่ารสต้มยำกุ้ง เอ้ย ไม่ใช่แล้วสนับสนุนโดย channel คุณทศเพื่อนผมเองนะครับผม อย่าลืมกด subscribe นะครับ วันนี้นะครับผม วันนี้ผมจะมากล่าวอะไรสักหน่อยนะครับผม ก็ขอขอบคุณคนที่ติดตามผมมาตั้งแต่
โอ้ย
ตอนถึงยันถึงตอนนี้นะผมผมไม่รู้นะครับผมว่าคุณติดตามผมมากันตอนไหนนะอ้าวหมดแล้วเหรอ แค่นี้เอง
ไม่ใช่ หนูอ่ะจะให้ไปขึ้นตรงฝั่งโน้นต้องเดินไปตีลังกา
อ้าว ก็ ขอบคุณมากนะผมที่ติดตามมา นานแสนนานนะผม
จะได้ไอ้นั่น
ก็ถึงหกร้อยเอาเฮ้ย ก็ถึงหกร้อยซับแล้วนะผมก็ผมโคตรดีใจเลยนะผมยิ่งกว่า ทั้งชีวิตนี้ถูกหวยถึงล้านนะผมไม่ใช่นะผมก็ขอบคุณมากนะผม ก็ขอบคุณหลายๆเนอะ อืมทำให้มันดีๆหน่อยได้ไหมก็ขอบคุณที่ติดตามผมมาตลอดนะครับผม ก็
พี่เมฆต้องไปขึ้นแต่ตอนแรกทุบแล้วมัน
ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามผมมาตลอดนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับผมบ่ายครับ
<laughs>